วิ่งมา
เริ่มคันอีกแล้วครับ
มาคุยกัน
แมวอะ
นิดนึง
นี่หนูไม่ไม่ชอบไปเลยอะไอคนเนี้ยมัน
อุ้ย คันอะ
มันคันใช่ปะ
โอ้โห
มาคุยกัน อุ้ยคันอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหม็นเหม็นจริงเหม็นจริง ไอเนี่ยเหม็นจริง เหม็นจริงไอ้นี่กูไม่มุก
วันนี้ท้องเสีย วันนี้ท้องเสีย
เอา เอาเอาเอานี่เอา เอานี่กูเตรียมมาให้มึงนี่เอา ขี้ไม่หยุดดิเอาใส่ไว้ ดันไว้
นุ่น นุ่นนุ่นเบลอายเขา
มึงเนี่ยทะลึ่งใหญ่แล้วนะมึงน่ะ พี่ เดี๋ยวหันไป เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกูน่ะ
มาคุยกันเร็ว
เย้
เร็ว หนึ่ง
นับหนึ่งถึงสามหันไปแล้วหอมแก้ม
เอ่อ
แค่นั้นน่ะ
หายมาเลยจริง
กูทำอะไรอีกแล้ว
คันอ่ะ
อีสกปรก เออแล้วมึงท้องเสียด้วยวันเนี้ย
เออเดี๋ยวคืนนี้กูก็ซ่อมเองอ่ะ
ทุเรศทุรัง
เอามาคุยกัน
หนึ่ง หืม ไอ้เบลไอ้ จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยมึงทำจริงปะเนี่ย
บ้าใครจะมาเล่นเงินน่าเกลียด ไม่มีหรอกคนดูเยอะแยะไม่กล้าเล่นหรอก
เหม็นจริงเว้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เหม็นคือขี่น้อยนี่
ให้มานี่
สอง
ไป
ไปแล้วครับ
แล้วมันจะถูกฟาดหน้าแน่ สาม
เอา เฮ้ เมื่อเห็นหน้าตาของเธอแล้วใครจะอยู่ เอา เฮ้ เฮ้ย ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง ยังมีตอนสนุกสนุกให้พี่น้องได้ชมกันอีกเยอะนะครับ เอา เย้ โอ้โห ไอ้สองคนอยู่ไม่ได้แล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาเฮ้ยจึ๊บ เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
บาส พี่บาส หนูคิดแตกอะ พี่บาสมันปิบอะ พี่บาสมันจะเดือมันปิบอะ
น้ำเต็มปิบ
มันจะน้ำเป็นปิบเลย บังขอโทษอ่ะ
ขอโทษมันเรื่องอะไรล่ะ
หนูคิดแต่
ท้องเสีย
กระเทือนเนื้อหัวพี่มันกระเทือนกระทบของหนูอะ
นี่มาวิ่งเล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
เออรู้รางวัล
ได้ไปหาพานทองเจอหรือเปล่า คุณแม่ใหญ่นะครับ เจอพานทองหรือยัง หึ
นี่พ่อบ้าน พ่อบ้านอยู่ไม่ได้แล้วอะ
ไปไหนแล้วจะไปไหนล่ะ
อยากได้แพมเพิร์สอะ
ยืมหอยโฟกก่อน
โอ้ใหญ่ไปหนูใส่ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ใครเนี่ยแต่งตัว
ศรราม
โอ้โห ศรราม
ศรรามท้องเสียเลยเป็นอย่างนี้
<laughs>
ในสอนรามหรือศาลาเนี่ย
ศรราม
ศรราม
เจอยังเจอพานทองหรือยัง
ศรรามไปตามหาพานทองแล้วเจอผู้หญิงคนนี้รูปร่างก็สวยแต่ไม่น่าเชื่อฝ่าบาทไล่ปั้มศรรามมา
เดี๋ยว
และหนีมาไหมอ่ะ
ก็หนีมาเขาไล่ปั้มกูอะ
อ้าว ไม่ชอบ
ไม่เอา
มันไล่ปั้มกูมากูเป็นกระเทยมันยังปั้มกูเลย
ไม่ชอบ
กูจัดกูจัดการเอง
เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวกูฟันหน้าซะ
เป็นอะไรเนี่ยแชะ
มันไม่มีอะไรพระเจ้าค่ะ
เขาอาจจะมีธุระก็ได้แล้วไปวิ่งหนีเขาเสียมารยาท
มีธุระอะไรวิ่งไล่ปั้มมา
ตัณหากลับ
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง
ขาขา
เอ่อ คุณผู้หญิงมีธุระอะไรหรือเปล่าได้วิ่งไล่ผู้ชายสองคนนั้นมาหรือเปล่าครับ
ไม่ได้วิ่งค่ะเราหยอกกัน
อ๋อหยอกเล่นกันเฉย
ใช่หยอกเล่นกันเฉยๆ
ๆแล้วคุณผู้หญิงมีธุระอะไรหรือเปล่าครับถ้าหากว่า คุณผู้หญิงมีธุระอะไรเนี่ยก็
มาเลยมาเลย มาเลย ผู้สาวคุณตายแน่เลย
ไม่
อีสกปรก
กูมาเอากูพร้อมกูเกลี้ยงเนี่ย
อีหมา
เออเป็นอะไรกันเนี่ยฮะ เป็นอะไร ดูแปลกๆถ้างั้นถ้าคุณผู้หญิงมีธุระเนี่ยก็หันหน้า หันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
อื
ถ้าหากว่า
ม
ไม่มีธุระอะไรถ้างั้นผมขอตัวก่อนแล้วกัน
ว้าย ไม่อย่าเพิ่งไปได้ไหม เราจะคุยกับเธอเราอยากคุยกับเธอมากเราพูดจริง นี่เขาจับตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเขาคันหรือเปล่าถ้าเขาไม่คันก็คือเนื้อคู่ เงียบๆนะอย่าเพิ่งหัวเราะกันเพราะว่าจะดูใต้นี้ถ้าหากว่าดูใต้นี้แล้วก็ เราก็จะเห็นเองอะถ้าหันไปแล้วเขาก็วิ่งหนีน้องเลยนะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ไม่เอานะคนละกลิ่นกับหนูเลย ไม่เอาไม่เอา
อีสกปรก
มันขำอะไร
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใต้นี้มันมีอะไรตายเปล่า
ทำไมอ่ะ
มันเหม็นอะ
ผมผมมันใช้มาหลายงานแล้ว
เออผม
กูว่าไม่ใช่ไม่ใช่กลิ่นกูแล้วล่ะ
โอ้โห โอ้โหยังหล่อเท่เลยครับ หญิงชุดสีแดงเลยนะ แม่ยืนหง
มันคุยกับใครวะ
กูไม่เห็นมีอะไรขยับเลย
เอ้ ย เอาล่ะ เราเห็นแล้วว่าผู้ชายคนนี้ไม่คันแล้วเขาหล่อหล่อแล้วเนี่ยเพราะว่าเขาหยอกน้องด้วยนะตอนนี้ตอนที่น้องก้มลงไปใต้อันนี้ปึ๊บ ก้มปึ๊บ เขาแลบลิ้นหลอกน้อง
ใครเขาแลบลิ้นใส่ บ้าหรือเปล่าไหนบอกไม่ชอบไงไปแลบลิ้นใส่เขาทำไม
ใครแลบลิ้นนี่รอเขาหันหน้ามาคุยธุระเนี่ย
พระองค์ ไม่แลบเหรอ
จะไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้แลบแล้วใครแลบ
ไม่รู้
ไม่เป็นไร ลิเกใบ
ขออนุญาตนั่งอย่างนี้นะฮะ
คุณครับหันหน้ามาคุยกัน
ได้ค่ะ
จะหันมาหรือยังครับ
จะหันแล้วค่ะ
หันกี่โมงจะหันกี่โมง
หันตอนนี้เลยค่ะกี่โมงก็คือกี่โมงคะ เอาละค่ะเราจะนับนะหนึ่งถึงสามเธอห้ามวิ่งหนีเรา วัน
จะวิ่งหนีทำไม
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
ไปไป ไปเลยไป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 กูเกลียดหน้ามึงไป
เออกูไม่ได้ชอบกินหน้ามึงอะกูก็ไปไปไปไง
เฮ้ยไอ้จิ้งเหลนเอ้ย
โอ้ยอีหมัดหมา อีโรคแพ้ อีควายธนู
เฮ้ยไอ้ไอ้ควายดอง
อีอีไส้ติ่งแตก อีหมากระเป๋า อีชิวาว่า อีสัตว์ประหลาด รูปร่างไม่เหมือนคนนะมึง
ไอ้แจ็คเลี้ยว ไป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  ไป อดาถาชีวิตมึง เลข
มึงเป็นอย่างนี้แหละ ขนาดเมียกูอะ มันยังบอกกูพิการเลย กูคิดว่ามึงเป็นเพื่อนนะมึงจะเข้าใจกูอะ ถึงแม้ว่ามันจะเจ๊กเลี้ยวอะ แต่มันก็เลี้ยวไปล่อไอ้เมียไอ้มือปีได้ เอาฮะพ่อเหงอ
ล่อตาล่อใจเหรอ
พี่ดิวถามคำ ผมเล็กจริงเปล่า พรุ่งนี้กูไม่ไหวมึงแล้วไอ้ดิว แล้ว
ไป
เออกูก็ไม่อยู่หรอกนุ่น
วิ่งสัตว์ประหลาด
มันไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ถู
เอ้า
แล้วก็จับตรงนี้แล้วก็มาจับแล้วก็มากอดไว้ตรงนี้จับมือผู้ชายแล้วก็มากอดไว้ตรงนี้
ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย คุณไม่หันหน้ามาสักที
ไม่หันหน้าก็คือหันหน้ามาแล้ว
ไหน
<laughs> อยู่ตรงนี้
หึ
อยู่ไหน อันนี้หรือเปล่า
ยังไม่เห็นเลยเนี่ยคุณจะคุยธุระหรือเปล่า
นี่หรือเปล่า
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ๊ย ช่วยด้วย นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ก็มาดิครับ